แต่ผมว่าซิซี่อาจจะไม่ได้เล็งลงไปหรือเปล่าครับอ๋อ
อุ้ยมันหลายชั้นอุ้ยแล้วขับรถ
นี่ครับ
ซิซี่
อืม
อืมผมชอบอะไรยากๆครับ แล้วไม่เหลือครับผมไปสิ
นี่ไงซิตี
แล้วแยกเล่นอีกแล้วครับสำหรับ
กับ
อี เอ ยังไงเลลิกต้องถอยแล้วครับ
โอ้วงแบบนี้แยกเล่น งานเข้าแล้ว
อื
เลลิกต้องถอยเพื่อน
ม
แล้วดูใครเดินอ่ะโคดี้ตัวนำสเป
มา
อ้าวเลลิก
มาของเลลิกครับผมขับรถลึกไปหน่อยแต่ว่าแล้วได้สองเลยครับ
โอ้โหเลลิกเอาให้ครับผม
เอาละแต่ว่าเพื่อนต้องช่วยแล้วนะครับผมตามออกจากเกมไปเจียผมเอรีนาออกมายิงหลังแตกแล้วเงย
เอาเฮ้
เลลิก
ไอ้เกือบไปเหมือน
ย
เฮ้ย
กันแล้วเลลิกช็อตนี้
แม่
ปล่อย อาร์ เอ ไปเจอ อี เอ ก่อน
ใช่ครับผมแล้วมุมนี้เรียบร้อยหายไหม
โอ้โหชุดแรก
ไม่หายครับโอ้โหตรงข้ามจัด
หาย
หายครับ เล่นกับใครก็ได้
คนนะแล้วสแคปปี้ได้โจชเวฟไปครับผมโอ้
ชนมาชนถึง
บาบ
เรียบร้อยโอ
โอ้
โอ้้ย
ย
ย
จุกเลยกว่านี้
หลังนี้ครับ
ครับ
ครับ
นูรินหยอดเนตมาแล้วเห็นตัวเต็มเห็นตัวเต็มแบบนี้ไม่ใช่ตัวอย่างหนังนะครับผม
ยอด โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่เดโม่นะตรง
ไม่ใช่เด
นูรินจะเอาให้ eArena ได้ไหมและเอ็ดดี้เหมือนจะควักอะไรสักอย่างนูรินชาโลกลับมาแล้วนูรินได้ไปหนึ่งใส่มาสเตอร์นูรินได้สองเลยครับแบบนี้ลำบากเองแล้วหรือเปล่าบุรีรัมย์เฮ้ยบอลตบกลับมาทีไฟคุณผู้ชมแต่ว่ามาสเตอร์ก็ไม่ไหวสำหรับแปดไปมีแรงพอยแค่หนึ่งกับคิวอีกสี่ครับจังหวะนี้ก่อนยังไงดีแปดน็อกไปสองขออภัยเป็นสามเลยครับเดเท
โอ้โห
จ่ายไปสามน็อก
จังหวะมูฟมาตรง
เอาเลยเหรอ
ใส่ตะกอรอเลย
เอาเลยดิ
เอ็น เค ที ได้เลลิกตรงนี้ถือว่าเป็นการไฟกันเองครับ
อืม
ครับผม
ทีไฟโอ้โหบอกหวานจัดครับตรงนี้
โอ้มีหิน
เนตมาไม่ถึง
หิน บูโซนก็น่าจะกินหินไปโอ้ดีเฮจะใส่นูรินแล้วโอ้โห
เอาได้ตรงนี้เรียบโอ้โห
โอ้
เรียบร้อย
ย ตึงเกินจับเปอร์เดินแรงเลยครับโอ้โห
เอาดิ เป็นไง
ครับ
ใครก็ได้
ปิดละลอ
คอซ่าเจคอบเจคอบดึงจังหวะมาเจคอบสองสามเหลือวันออนวันแล้วเออทันเดอร์ไกลไปเปล่า
โอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เอาอ่ะตรงนี้
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เอาเหรอเออใช่
โอ้โหเปิดไปสองน็อกดาวน์เดี๋ยวโดนสวนมานี่
แต่คุณดู เอ็ม จี สาม ของเจไดทันเดอร์ ของดี
เฮียเก็บไว้เหอะ
ของดี
ของดีเฮียเก็บไว้เหอะ
น่าสนใจครับอาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุดครับของ ดี จี ครับดันจรัสอีสปอร์ตแล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ด้วยครับตรงนี้
เป็นไปได้ครับพี่
โอ้โหแต่ว่าเจคอบคมมากครับเจคอบคนเดียวหนึ่งต่อสองไมเอลจะเป็น
โอ้โหเจคอบ เอาดิ
double ไก่หรือเปล่าไหลมาตรงนี้กรอซ่าทรงพลังครับเจคอบบอกว่าจัดให้เหลือ one on one
โอ้แล้วยิงมารู้ตำแหน่งแบบนี้มอสจินพลาดเลยครับเอ้ย ได้ยิน เจคอบได้ยินแต่ว่าดูจากการวิ่งเจคอบเจคอบมั่นใจครับและจะแฟลตปาด แล้วเจคอบได้ไปครับแชมป์เป็นของ
อีอารีนา
อีอารีนา